วันนี้เราอยู่กันในเรื่องการอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีมหภาคหรือทวิภาค นาฬิกาเรือนนี้บอกเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เราจะเขียนบอกเวลาเป็นมหภาคและทวิภาคได้ดังนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ มหภาคมีจุดเดียว แล้วเวลาเขียนบอกเวลานะคะ เราสามารถเขียนเลขศูนย์ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือไม่เขียนก็ได้ ต่อไปเป็นการเขียนแบบทวิภาค เราจะใช้จุดสองจุดคั่นระหว่างชั่วโมงกับนาที และมีนอจุดอยู่ข้างหลังเช่นกัน เลขศูนย์ข้างหน้าจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ และนักเรียนสามารถใช้การเขียนบอกเวลาได้ทั้งมหภาคและทวิภาคนะคะ ต่อไปเป็นการอ่านเวลาที่ใช้มหภาคหรือทวิภาค ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เขียนแบบใช้มหภาค หรือเป็นเวลาที่เขียนแบบใช้ทวิภาค เราก็อ่านว่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ
ค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเก้า นะคะ เป็นการอ่านเวลานะคะ ที่เป็นการเขียนบอกเวลาเป็นมหภาคแล้วก็ทวิภาค เดี๋ยวเรามาเขียนอ่านเวลากันนะคะ ว่าแต่ละข้อเนี่ยอ่านว่าอะไรบ้าง มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนอ่านประมาณ สาม ข้อ แล้วที่เหลือจะให้นักเรียนทำเอง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ อ่านว่า สี่นาฬิกา ห้านาที นะคะ ข้อสองนะคะ อ่านว่า สิบสี่นาฬิกา ห้าสิบสองนาที นะคะ ข้อสาม อ่านว่า ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบห้านาที นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำที่เหลือเองนะคะ ในหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกสองหน้าค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบ นะคะ ในหน้า เจ็ดสิบ นี้นะคะ เป็นการเขียนบอกเวลาเป็นมหภาค แล้วก็ทวิภาคนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนกันนะคะ มหภาคก็คือจุดเดียวนะคะ ทวิภาคก็คือสองจุดนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ไม่มีนาทีดังนั้น เวลาเราเขียนนะคะ เราก็เขียน เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วก็จุดนะคะ อันนี้เป็นการเขียนแบบมหภาคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนแบบทวิภาคนะคะ เขียนเหมือนกันนะคะ เลขเหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันที่จุดเท่านั้นเองนะคะ ทวิภาคจะมีจุดสองจุดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อ สามนะคะ ในข้อสามนะคะ เป็นเวลากลางวันนะคะ เวลาเข็มสั้นชี้เลขสิบสอง ก็คือ สิบสองนาฬิกานะคะ แล้วเข็มยาวชี้เลขสามนะคะ ช่องละห้า ห้า สิบ สิบห้านะคะ เวลา สิบห้า นาทีนะ เราก็จะได้ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เขียนเป็นทวิภาคก็จุดสองจุดแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ ครูให้ทำสามหน้าไม่เยอะนะ เพราะว่ามีแค่เขียนตัวเลขนิดๆหน่อยๆเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้เหลืออีกสี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเองไปดูหน้า เจ็ดสิบเอ็ด พร้อมๆกันค่ะ ในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เขาบอกให้เราเนี่ยโยงเส้นจับคู่ที่แสดงเวลาเดียวกัน ในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเวลากลางคืน ซึ่งไม่ใช่ สิบเอ็ด นาฬิกาแน่นอน เพราะ สิบเอ็ด นาฬิกาคือเวลากลางวันนะคะ เวลาเราจะนับนะคะ เรานับจาก สิบแปด นาฬิกาก็ได้นับไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางคนบอกว่าครูคะ ตรงเนี้ย ยี่สิบสี่ นาฬิกาเรานับถอยหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าเข็มสั้นของเราอยู่ระหว่างเลข สิบเอ็ด กับเลข สิบสอง นะคะ ผ่านเลข สิบเอ็ด มาแล้ว แต่ยังไม่ถึงเลข สิบสอง ดังนั้นจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ คือเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ถ้าเข็มยาวอยู่ตรงนี้คือ สามสิบ นะคะ ครึ่งชั่วโมงคือ สามสิบ ถัดไปอีก ห้า นาทีเป็น สามสิบห้า นาทีนะคะ ครูเขียนแบบมหภาคไว้นะคะ เราลองไปดูซิว่ามันจะเป็นมหภาคหรือจุลภาค ถ้าบังเอิญนะคะ นักเรียน นี่ครูมาเจออยู่ตรงนี้ เขาเขียนทวิภาคไว้ แล้วครูเขียนไว้เป็นมหภาค เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันนะ ดังนั้น ครูก็จะได้ว่ารูปแรกของเราโยงมาที่ช่องนี้นะคะ ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดหน้านี้ด้วยอีกหนึ่งหน้านะคะ วันนี้แบบฝึกหัดของเราทั้งหมดสามหน้า